คนลงจากถนนไปยืนข้างทางเดี๋ยวนี้
เอาไงแน่ล่ะ
มันยิงยางรถเราแตกอีกแล้ว โอ้ยจะบ้า อย่าบอกนะว่าสะดือตรงกลางเป็นจุดหมุนของมัน
มินซี่จะเดินบนถนน ทุกคนอย่าลงมาที่ถนน
เรียกทุกคนกลับขึ้นรถบัส
คุณเพิ่งบอกว่าไม่ควร
ฉันรู้ที่ฉันพูดไปแต่ข้างนอกมันเริ่มแปลกๆนะและฉันไม่ชอบ ฉันว่าถ้าเราขืนยัง
โค้ช อะไรวะ โค้ชหายไปไหน
ชาลี ชาลี เรียกทุกคนขึ้นรถแล้วปิดประตูซะด้วย
โอเคฉันทั้งหลายกลับขึ้นรถซะ บักกี้ลองใช้วิทยุติดต่อดูอีกทีฉันสั่งนายนะสกอตตี้
เกิดอะไรขึ้นกับโค้ช
ให้ทุกคนกลับขึ้นรถไปแล้วปิดประตูซะไปสิ ไปสิสกอตตี้
เอาละ ได้ยินคำสั่งแล้วนะทุกคนขึ้นรถเลยแล้วเข้า
ชาลี ชาลี
ไปเร็วๆรีบขึ้นรถเดี๋ยวนี้เร็วเร็ว
ได้ยินไหมตอบด้วยนี่รถ226 จอดเสียอยู่ที่ถนนอีสต์9ตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมีใครได้ยินผมไหม
ชาลี
นี่รถบัส226กำลังเสียอยู่บนถนนอีสต์9
เจ๊ก
เปิดประตู
บ้า
เปิดประตูสิเร็ว เกิดอะไรขึ้น นายเห็นอะไร
แล้วคุณล่ะ
ตอบมาสินายมองเห็นอะไรหรือเปล่าฮะ
เธอบินขึ้นฟ้า
แกพูดหมายความว่าไง
ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ
คนบ้านแกสิบินได้
กลับไปนั่งซะสกอต
ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันสั่งให้กลับไปนั่งและหุบปากให้สนิทเดี๋ยวนี้ ไหนด้วยเจ๊ก ทุกๆคนเลย
ยังไงแน่นะ แปลก แปลกยังไงก็ไม่บอกกัน
ได้ไงอ่ะ ลอยขึ้นไปเลยอ่ะ
แปลกมากด้วย ทีละคนสองคน
ไปนั่งที่สกอต นายมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ
ปลาโค้ชเรามีมะ
อะไรนะ
โค้ชได้ยินแล้ว
เราไม่มีเวลาคุยเรื่องไร้สาระนะสกอตไปนั่งซะ
ปิดประตูรถแล้วปิดประตูรถปิดประตูรถ ตัวอะไร สกอตตี้มันเป็นตัวอะไรฮะสกอตตี้ตอบฉันสิ
สกอตตี้เราแค่อยากรู้
ฉันก็ไม่รู้เข้าใจไหม มันมีปีก ปีกมันใหญ่มาก
เรียกศูนย์นี่คือรถคันที่17ลาดตระเวนบริเวณโดยรอบแล้วไม่พบร่องรอยการงัดแงะเลยทราบแล้วเปลี่ยน
เราจะไป17ร้านออปเปอร์กินกาแฟกับพายกันนะ ได้ยินหรือเปล่าศูนย์กลาง
ศูนย์ได้ยินแล้ว036
เรียกทุกหน่วยมีใครได้ยินเรื่องราวประหลาดนอกคิสเซนเคาน์ตี้บ้างไหม ผมได้รับแจ้ง2 ครั้งห่างกัน10 ไมล์แจ้งมีการลักพาตัว
ทุกหน่วยโปรดทราบนี่เป็นข้อมูลที่ต้องแม่นยำ1036ข้อมูลรายละเอียด
คืนนี้มีคนมากัญชามากไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะสองเรื่องมันเหลือเชื่อเกินไป
รับทราบแล้ว36ต่อ
แจ็คกี้คิสเซลเคาน์ตี้
ผมว่ามันเกี่ยวข้องกับข่าวโพโฮนะขอย้ำเกี่ยวข้องกับข่าวโพโฮทุกคนรู้นะผมหมายถึงอะไร
นี่คือแอนดี้บัค มีใครได้ยินผมบ้างไหม
มือถือเฮงซวยฉันไม่ได้เลยสักเครื่องอะ
พวกเราติดอยู่ในรถโรงเรียนที่จอดเสียอยู่บนถนนอีสต์เก้าเรากำลังเจอปัญหาร้ายแรงได้ยินผมไหม บ้าเอ้ยตอบด้วยมีใครฟังอยู่หรือเปล่านี่คือแอนดี้บัคเราติดอยู่ในรถโรงเรียนที่ยางแตกจอดอยู่บนถนนอีสต์เก้า หอกพุ่งแหลน มีหอกอยู่บนรถด้วยเหรอ
แท่งไม้ แกจะนั่งคอยแล้วเอาไม้ทางนั้นแทงมันอย่างนั้นเหรอฮะ
ถ้ามันเจอกลับมาอีกมีไม้แหลมในมือก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะจริงมั้ยเฮ้ยพวกเรา ปืนพลุของเบ็ตตี้ มีพลุอยู่เพียบเลยด้วย
ใครว่าเราจะนั่งรอ ฉันเอาจริง
แต่คงไม่ได้จะลงจากรถไปนะ
นี่เห็นโน่นไหม มันก็มีฟาร์มอยู่สุดถนนอย่างไกลสุดก็แค่นั้นที่ทุกคนต้องเดินกันไป
มันอยู่ข้างนอกนะสกอตตี้ มันจะออกนะสกอตตี้
อีกเกือบชั่วโมงมันถึงกลับมานะ
นั่นก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้อยู่บนฟ้า
ก็ไม่ได้แปลว่ามันอยู่นี่นะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลาจะมาเล่นวิ่งแข่งนะ
แกหดนะสิ
มีปัญหาอะไรวะ
แกบอกฉันสิไอ้ตุ๊ดสิ
เฮ้ยเราทะเลาะกันทั้งคู่นั่นแหละ
แกกลัวฉันหรือไง
ฉันกลัวแกจะเข้ามาและฉันอดเตะหอยโข่งกันไม่ได้ไงล่ะเว้ย
ใช่แกถึงขดอยู่แต่ในกันล่ะ
เฮ้ย
หยุดนะ
สกอตตี้ไม่เอานะ
เอามือแกออกไปไม่งั้นจะมีคนหายไปอีกคน
สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือทุกคนในรถต้องสามัคคีกันเอาไว้นะ เราถึงจะพ้นภัยในครั้งนี้
นายอยากจะเป็นพี่ใหญ่ออกหน้างั้น
นี่ไม่ใช่เวลางี่เง่าสกอตตี้บิ๊กเฮนั่งลง
ถามจริงๆอยากเป็นพี่เจ๋งเหรอน้อง
รู้สึกว่าแกอยากจะเรียกฉันอย่างอื่นใช่ไหม แกอยากด่าฉันอย่างอื่นใช่ไหม นึกว่าฉันไม่รู้หรือว่าแกคิดอะไรอยู่ ต่อให้แกไม่พูดก็ตามที
หยุดแค่นี้พอแล้วทั้งสองคนหยุดเดี๋ยวนี้เลย พวกเธอร่วมมือช่วยกันแข่งบาสจนชนะ แต่ตอนนี้มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นเธอกลับร่วมมือกันดีๆไม่ได้เหรอ
เธอไปบอกมันสิ เราไม่มีเวลามาแก้โรคงี่เง่าของแก พวกเราควรจะหาวิธีป้องกันตัวเองจนกว่าจะมีใครมาช่วยเรา
อะไร
เราต้องขับรถคันนี้หนีออกไปนะ
ก็ยางมันแตกอะ
นายขับรถเป็นหรือเปล่าแล้ว
ไปได้ไม่กี่คืบหรอกใจจะทำยังไงอะ มันต้องการอะไรอะ อะไรวะ นี่มันมองฉันเหรอ
ตัวอะไรไม่รู้ กลิ่นแม่งเหม็นเป็นบ้าเลยวะ เฮ้ยเสีย
อย่าส่องไฟใส่มัน
ฮะ อะไร เฮ้ย อย่ายิงปืนในรถ